สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมวันจันทร์มีเกม Monday Night อยู่นะครับ ก็หลักๆจะเน้นที่ 5 ลีกดังเนี่ยแหละ ก็ ทัศนะครับวันนี้ 2 คู่ไปเริ่มที่คู่แรกเลยกันนะครับ ผมจะไปดูที่ พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเกมระหว่างลีดส์พบกับเลสเตอร์นะครับผมก็ 2 ทีมนี้ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็น 2 ทีมที่เกมรุกดีแล้วก็ดุดันทั้งคู่เลยนะครับ ลีดส์น้องใหม่นะครับ ปีนี้ขึ้นชั้นมาแล้วก็โอ้โหเล่นได้ดีแววดีมากๆนะครับเล่นดีกว่าทีมหลายทีมอีกนะครับ ผลงานก็ถือว่ากำลังโอเคด้วยนะครับ ล่าสุดนี่บุกไปถล่มวิลล่ามา 3-0 คาบ้านเลยนะครับ ส่วนเลสเตอร์นี่เพิ่งจะชนะอาร์เซนอลมา เหมือนกันนะครับบุกไปชนะมา 2-1 เอาขอไป 1-0 บุกไปชนะมาคาบ้านเลยนะแล้วก็เกมล่าสุด แต่ยูโรปาลีกนะครับ ชนะเอเธนมา 2-1 ด้วยนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่ากันจริงๆเรื่องของชื่อชั้นทีมต้องบอกว่าเลสเตอร์ดูดีกว่านะครับแต่ก็ดูดีกว่าไม่มากเพราะเป็นทีมกลางๆนะครับลีกเนี่ยยัง คงเป็นทีมเล็กอยู่นะครับ แต่ผลงานดีนะครับ ถ้าจะถามว่าวันนี้เชียร์ใครดีผมคิดว่า ลีดส์เนี่ยขุมกำลังหลักๆอยู่กันครบเลยนะแล้วก็ สามารถลงได้ทุกคน เล่นในบ้านด้วยวันนี้นะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ย พวกเขาเริ่มมีอาการล้าแล้วนะก็คือเตะ ทุกๆ3วันนะครับยูโรปาลีกแล้วก็มาเกมลีกแล้วก็ไปยูโรปาอีกนะครับก็ดูแล้วน่าจะมีอาการล้าพอสมควรนะครับ การ rotation นักเตะถือว่าทำได้ดีนะสำหรับเลสเตอร์แต่ผมคิดว่า มันก็ทดแทนกันไม่ได้แบบ 100% นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เลสเตอร์อาจจะเล่นแบบเหนื่อยๆ นะครับเหนื่อยๆแบบไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่สู้ลีดส์ไม่ได้นะ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของราคาเปิดมามันก็สูงถือว่า โอเคนะ rate เสมอก็เลยคิดว่าวันเนี้ย ลีดส์ดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยดูแล้วน่าจะมีโอกาสชนะได้มากกว่า นะครับ ส่วนทางฝั่งอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูเบียร์เรอัลเจอกับบายาโดลิดนะครับ คู่นี้ผมมองว่าใสๆเลยนะครับผลงานมันสวนทางกันมากๆนะครับจริงอยู่ที่เบียร์ริวช่วงหลังอาจจะมีอาการล้ามาจากการเตะทั้งยูโรปาลีกทั้งเกมลีกนะครับเตะทุกๆ3วันแต่ผลงานดีนะครับเกมรุกดุดันจัดจ้านนะครับยิ่งสถิติในบ้านถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เบียร์ริวในบ้านเนี่ยชนะมา4เกมรวดแล้วยิงกระจุกกระจายเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนบายาโดลิดเนี่ย ผลงานแย่มากนะครับปีนี้ยังไม่ชนะใครหลังจากผ่านไปแล้ว7เกมนะครับเสมอ3แพ้4นะครับผลงานแย่มากเป็นระดับบ๊วยนะ ก็ดูแล้ววันนี้นะครับน่าจะรอดยากนะครับในการบุกเยือนเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับ ราคาเปิดมาให้เบียร์ริวต่อ1ลูกต่อไปเลยครับดูแล้วในโอกาสเฮมีสูงกว่าแน่นอนนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่ประจำวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ ลีดส์ยูไนเต็ดและก็บียาร์เรอัลนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ